อ่ะเดี๋ยวไปเติมน้ำมันนะครับ จะไปงัดตอวันนี้ งัดตออีกแล้ว อันนี้ก็ส่วนที่สองครับ จะเติมอยู่บางจากนี่แหละ เติมบางจาก โอ้นักเรียนกำลังไปเรียนกันเลย รถเยอะจัดเลยครับทุกคน ถึงตามละเดี๋ยวเติมเองเลยดีไหมเนี่ย จะเติมนี้500ครับ แล้วก็เติมแมคโคร5,500เติม สูบด้วย ปั๊มลม งานอีกแล้ว อุ้ย ตะขาบมาจากไหนวะเนี่ย ตายยังเนี่ย มันตายหรือยัง น่าจะตายแล้วมั้ง คือ ฆ่ามันก่อน ตัวอันตรายครับ ทำไมเด็กปั๊มสวยจังเลยปั๊มเนี่ย สวยกว่าปั๊มอื่นเลยนะเนี่ย
ค่าชม
ไหนค่าชม
ค่าชม อันนี้500เพื่อ
รับแบบผมไปออฟไหม รับเด็กๆไปออฟบ้างไหม
โอ้ เดี๋ยวไปหาขุดเงินแถวนี้ก่อนนะ
<laughs> ขุดเงิน
ที่ฝังไว้นะ
อ๋อ
ไม่รู้ว่า หีบยังอยู่ไหมนะ
ที่ฝังไว้หลังบ้าน2-3 ล้านนะ
เออ ดูแล้วขึ้นไปข้างบน
อะไรทำไม500เร็วเนี่ย
เอ๊ะนี่เป๊ะเลยนะนี่แล้ว
เติมเมื่อกี้นะ ทำไม500เร็วเถอะวะ จริงไหมนี่ เดี๋ยวขึ้นไปเติมก่อน นี่ครับ เติมน้ำมันก่อน ปั๊มนี้คนก็เยอะเหมือนกันนะ รถเต็มเลยอ่ะ เติมกันไม่หวาดไม่ไหวเลย ให้ตะตุงเปิดปั๊มอีกปั๊มซะโว้ คนจะได้เยอะๆ ถ้ามีงบประมาณก็ น่าทำอยู่นะปั๊ม สัก30 ล้าน <laughs> ไปงัดอีกสวนข้างๆ กันครับ วันนั้นเรางัดอีกสวนหนึ่งเสร็จแล้ว อันนี้ก็สวนข้างๆ กันที่เขากำลังตัดครับ ตอนนี้ก็ตัดเสร็จแล้วแหละ ก็เหลืองัด 20 ไร่เหมือนเดิมครับ ยาวๆ เลย ประมาณ 4-5 วัน น่าจะเสร็จ ถ้าไม่มีอะไรขัดข้อง เดี๋ยวอัดไปเต็มถังเลยครับ ก็มาถึงแล้วครับ เรียบร้อย งัดส่วนนี้แหละ แต่เขาก็ยังตัดเหลืออีกนิดหน่อย วันนี้น่าจะเสร็จหรือเปล่า ต้องหาที่จอดเทรลเลอร์ก่อน โจย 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 นี่ครับ สวนนั้นเราก็เพิ่งขุดไปเมื่อกี้นี่ แล้วก็งัดสวนนี้ต่อเลยครับ ยาว พื้นที่เท่ากันครับ 20 ไร่เท่ากัน แต่เราจะจอดเทรลเลอร์ตรงไหนดี น่าจะจอดตรงนู้นแหละ นี่ยางก็ไปเหยียบหินมาครับ ดูอะ ดูสภาพอะ โอ้โห เละหมดเลย <laughs> ยางฉีก ยางฉีกหมดแล้ว จอดตรงนี้ก่อนน่าจะได้นะ นี่แจ๋ว ตรงนี้แหละ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ